สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รบกวนช่วยกดติดตามหรือกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มันว่า
ครับผม
มันว่างัวบ่มีราคาช่วงงัวมันลงมันว่า
ครับผม
มันก็ว่าจังซั่น
อืมคือตอนนี้วัวไม่มีราคาแต่วัวไทยบ้านมีราคา
เรื่องของเรื่อง ใช่
อยู่ได้
พออยู่ได้
ถูกถูกต้องไหมครับอืม
ใช่ใช่
โอ้ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงวัวไทยบ้านตั้งนานนี้น่าจะสบายใจแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมามีความรู้สึกผิดหวังเนาะ ครับผม จากผู้ประสบภัยเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ ตอนนี้เป็นผู้ไม่ประสบภัยนะท่านผู้ชมครับ
ใช่
เพราะว่าเริ่มรู้แล้วเนาะ
ครับ
ผมถามนิดนึงคุณลุงครับ กระแสนี่มันเป็นยังไงบ้างครับ ตอนที่เราเลี้ยงนี่
มันก็กระแสงัวแต่นี่พวกมันก็ดีได้หรอ แต่งัวใหญ่ผมบอกแล้วงัวใหญ่
อืม
สู้ไม่ไหวแล้ว
สู้ไม่ไหว สวัสดีครับผม
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ทุ่งนาครับ
บ้าน
บ้านขอนแก่น
ตำบล
หนองฮะ
อำเภอ
สุรินทร์เหมือนดิเออสงครามสงคราม
จังหวัดสุรินทร์
เออจังหวัดสุรินทร์
<laughs> คุณอาชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อกร
ชื่อกรณ์เนาะ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันครับ
ครับ
คุณลุงใช้เวลาเลี้ยงวัววันหนึ่งกี่ชั่วโมงครับ
สามสิบนาทีเอง
สามสิบนาที
ครับเอาฟาง
ตอนไหนครับ
ช่วงเช้าฟางมันกินก็ตักน้ำมันไว้ก็ตอนเย็นเราก็เอาหญ้ามันกินก็จบแล้ว
จบแล้วเพราะว่าคุณลุงขับรถวินมอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะ
ครับ
เพราะวินมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่
อ๋อ แสดงว่าวันหนึ่งใช้เวลาเลี้ยงวัวแค่สามสิบนาที
ครับ
เฮ้ย น้อยมากเลยนะ
มันเสียเวลาเสียเวลาเกี่ยวหญ้าถ้ามันกิน
อ๋อ แต่ว่าเราวัวเราไม่เยอะเนาะ
ครับครับ
ที่คุณลุงบอกว่าหอบเดียวรู้เรื่อง
ใช่
ถูกต้องไหมครับอ๋อ
ใช่
คือตอนนี้ถ้าเป็นวัวใหญ่ๆเนี่ยไม่น่าจะไม่ใช่หอบเดียวแล้วเนาะ
บ่แล้วเป็นรถสองรถ
เป็นรถเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นวัวไทยบ้าน
ครับ ใช่ใช่
หอบเดียวรู้เรื่อง
ครับ
ใช้เวลาแค่สามสิบนาทีด้วย
ครับ
ลดเวลา ลดหญ้าลดภาระเนาะ
ครับ ครับ
ครับผม อันนี้เป็นหญ้าอะไรครับ
พันนี่ยังผมก็บ่หูคือกันนี่พันไปเอิ่นพันนี่ยังนี่พันอ่อนมัน
อ๋อ วัวกินดีไหมครับนี่
ดีดีมันเกลื่อน
ขนาดนี้เลี้ยงได้เยอะไหมครับ
โอ้ก็พอแล้วเด้อเกี่ยวแค่นี้ก็ก็ได้เต็มแล้ว
อืม
อิ่มแล้ว
ครับผม แสดงว่าวัวของเราตัวเล็ก มันกินน้อยถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อ คือหญ้าประมาณสักงานสองงานนี่ เหลือเฟือเลยเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นวัวไทยบ้านเนาะ
กินมื้อนึงก็สองแบกก็พอแล้ว
พวกนี้เหรอครับ
เออบ่ให้มันกินหลายเด้อแต่ผมให้กินบ่เราก็สอบ
อ๋อ ทำไมถึงว่างั้นครับ
<laughs> บ่ให้มันกินหลายให้กินฟางนะ
เน้นฟาง
มันฟาง
ทำไมถึงเน้นฟางครับ
มันกินฟางมันก็ งัวมันมันบ่เรียกหญ้าบ่เรียกฟางนะกินแฟนก็
อืม
กินฟางขี้มันสิแกน
ครับผม
หญ้าบางเทีมันก็ขี้มันก็อ่อนจังซี่นะ
ครับผม หลักๆแล้วคุณ ลุงก็จะให้วัวกินฟางเป็นหลัก
ครับ
หญ้าอันนี้คือคอกวัวของคุณลุงแล้วกันเนาะ
ครับ
เลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
พันธรรมดาวะ
พันธุ์ไทยบ้านเรา
เออ
ทำไมถึงเลี้ยงสายพันธุ์นี้ครับคุณลุง
มันเลี้ยงง่ายเพราะว่าตัวใหญ่แล้วมันเป็นโรคมันอ่ะนะ
อ๋อหลักๆเลย
เลี้ยงงัวกี่ กี่แกบนี่ละ
วัวขี้เกียจไปเหรออ๋อ
<laughs> สามตัวร้อยเขาว่า
สามตัวร้อยใช่ไหมครับสามตัวร้อยมันก็ยังดีนะถูกต้องไหมคุณลุง
เออซื้อมาหาหกหมื่นขาดทุนมันเคยเลี้ยงแล้วมันตายไปกายสองตัว
ทำไม อ๋อ
ตายซื่อเนาะมันเป็นโรคได้เป็นตุ่มเป็นไง
ครับผม
มันไก่ว่าแข็งแรงคืองัวม้วนนี่
อืมเคยลองผิดลองถูกมาแล้วซื้อวัวตัวเท่าไหร่มาเลี้ยงครับคุณลุง
โอ้หาหมื่น
ห้าหมื่น
เออบานเป็นโรคตายที่ไม่ซื้อ
ตายกี่ตัวครับ
สองตัวจี
เป็นแสนอีกทั้งนั้น
เออ
อ๋อ
แล้วหางัวธรรมดามาเลี้ยงง่ายกว่าวะ
ก็คือเราเคยเลี้ยงวัวที่เป็นวัวสวยๆใหญ่ๆมาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
แต่ว่าไม่ไหวตายง่ายเป็นโรคง่าย
เออดูฟองหัวอาหารฟองห้ำเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ว่าได้ให้กินแต่ฟางก็หยาก็พอ
ตัวนี้คือให้กินแค่ฟางกับหญ้า
เออ
ก็อยู่ได้แล้ว
ก็อยู่ได้แล้ว
อืมตัวนี้ให้กินแค่ฟางแค่หญ้าก็อยู่ได้แล้ว
เอออยู่ได้แข็งแรงกว่างัวไงเขาเขาซื้อมาหาหกหมื่นขายก็ให้สองหมื่นสามหมื่นเองทุกหมื่น
จริงเหรอครับอืม
เออมันมีราคาเลยงัว
ครับผม
ที่ดีจ้ะ
สุดท้ายคำตอบคือวัวไทยบ้านเลย
เออ
อันนี้ไม่ได้เชียร์นะ
ใช่ใช่
แต่ว่าดีจริงๆอืมแล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี่เคยป่วยเคยอะไรไหมครับ
บ่
ไม่ป่วยเลย
เออเป็นตุ่มอยู่ตัวหนึ่ง
อืม ครับผมแสดงว่าวัวไทยบ้านค่อนข้างที่จะดีเลย
เป็น แข็งแรงกลัวงัวม้วนนั่นเด้
ครับผม
ม้วนนั่นโอ้ยออกจากคอกสิสู้กับสิล่ม
อ๋อ
กินบ่สมบูรณ์เด้
ครับผม
เอาไปดูเบิ่งคอกมันใหญ่บ่ซั่น
ครับผม
ใหญ่บ่งัวบ่
ใหญ่ครับ
อ๋อไปกินหัวอาหารพวกนั้นเด้
ครับผมแต่ว่าของคุณลุงก็ให้กินแค่หญ้าฟาง
แค่นั้นแหละไม่ต้องลงทุนอะไรมาก
แสดงว่าเมื่อก่อนคิดผิด
คิดผิด
หรือว่าอยากลองครับ
ไม่ได้รอแล้ว
ไม่เมื่อก่อนคิดผิดหรืออยากลอง
อยากลองเฉยๆเห็นเขาซื้อมานะ
กระแส
เออกระแสเขาซื้อมาว่าเลี้ยงงัวพันใหญ่เพิ่นว่าขายได้ตัวหนึงเป็นแสนเพิ่นว่า
อ๋อพอเราเลี้ยงเป็นยังไงบ้างครับทีนี้
ขาดทุนดิ
<laughs> ขาดทุนไปเท่าไหร่ครับคุณนายถึงแสนกว่าสองแสน
โอ้ สุดนี้มันตายไปสองตัวเนาะ
อ๋อ
เสียดายแล้วหางัวพันจังสิมาเลี้ยงนี่ก็
ครับ คิดไหมว่าอยากลองเนี่ย
บ่บ่ผมไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเนาะอ๋อ
แล้วซื้อหัวอาหารพวกข้ามมาให้มันกินดี
ยังไม่นับค่าอาหารเนาะ
เออ
อืม
ที่กินเลี้ยงธรรมชาติ
คือไอ้พวกนั้นต้องกินดีอยู่ดีเนาะมันถึงจะอ้วนสมบูรณ์เนาะ
เอออยู่ดีใช่ครับ
ครับผมคุณอามีวัวไทยบ้านแล้วก็มีวัวพ่อพันธุ์เนาะ ผสมกันเองเลยในคอกเลย
สมเลยดิ
อ๋อ ครับผมแสดงว่าตอนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย
บัวธรรมชาติของมันปล่อยมันทับวัดได้เด่น
อ๋อมันซัดเรียบเลย
ครับ
อ๋อ
ง่วงมันทับเร็ว
ครับผมคือถ้าเกิดว่าวัวมันอยู่ด้วยกันเนาะมันจะ
ได้สองปีวะ
อืม
ตัวผู้แต่แม่มันใหญ่กว่าไหนดอกทับใหญ่อยู่
ครับผม ตอนนี้คือไม่ผิดพลาดแล้วไม่ต้องจ้างเขาผสมแล้ว
เออ
ถูกต้องไหมครับมีวัวเพราะ
ถูกแล้วเออไม่ต้องเสียไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเสียอะไรสักบาทเลยแต่ถ้าเมื่อก่อนเสียหมดทุกอย่าง
โอ้
ถูกต้องไหมครับอ๋อ
โห เสียเวลาเลี้ยงไปสิ
เสียเวลาด้วยเออผมชอบคำพูดนี้คน ทำไมถึงว่าเสียเวลาด้วยครับ
บ่มันตัวใหญ่อะนะตัวนี้มัน บ่เสียเวลามันก็มันนะ
ทำไมครับ
กินธรรมกินธรรมชาติไม่ต้องลงทุนอะไร
อืมครับผม
ส่วนมากก็สิสี่โมงแลงเดี๋ยวเอาหญ้ามันกินวันนี้ว่า
มาตัดหญ้าก็เลยได้ให้กินตอนเช้าครับผมคือเมื่อก่อนคุณคุณลุงแล้วกันเนาะคุณลุงเสียเวลาคือหนึ่งเสียเวลาเสียเงิน เสียค่าผสมอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะ
เออหลายอย่าง
หลายอย่างตอนนี้มีเสียอะไรบ้างครับ
บ่มีเสียอีหยัง <laughs> เลี้ยงธรรมชาติเด้
ธรรมชาติเลยจริงๆเนาะครับผมแล้วข้อดีของคุณลุงก็คือลุงมีวัวพ่อพันธุ์ด้วยเนาะ
ครับ
ตอนนี้พ่อพันธุ์ก็ทับเองในคอกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ไม่ต้องจ้างเขาผสมแล้วถูกต้องไหมครับ
ครับ
อืม
งัวสวยต้องให้มันอ้วนกินให้มันอ้วนอ้วนกินทำพวกนี้
เออ
ครับ
ยิ่งจะเลี้ยงไงก็ช่างให้มันอ้วน
ใช่ครับ
ถ้าอ้วนก็คือวัวสวย
ครับ
อืมถ้าวัวไม่สวยก็คือวัวไม่อ้วนเนาะ
ใช่ใช่
คงไม่มีใครซื้อวัว
ใช่
กระดูกไปไปเลี้ยงเนาะไม่มีหรอกเนาะครับผม
ครับ
ฉะนั้นคุณจะเลี้ยงยังไงก็ช่างเนาะ
ใช่ครับ
ให้มันอ้วนเนี่ย
ใช่
มันสวยแน่นอนมันได้ราคาแต่ถ้าจะเลี้ยงยังไงให้อ้วน แล้วก็ไม่ลงทุนก็กินหญ้ากับฟางเนาะ
ใช่
ครับผมจากผู้ประสบภัยเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับตอนนี้เป็นผู้ไม่ประสบภัยนะผู้ชมครับ
ใช่
เพราะว่าเริ่มรู้แล้วเนาะ
ครับ
ผมถามนิดนึงคุณลุงครับกระแสนี่มันเป็นยังไงบ้างครับตอนที่เราเลี้ยงนี่
มันก็กระแสงัวตัวนี้พวกมันก็ดีได้หรอ แต่งัวใหญ่ผมบอกแล้วงัวใหญ่
อืม
สู้ไม่ไหวแล้ว
สู้ไม่ไหว
แต่ถ้าคนมากกว่า
ครับผมแต่ว่าเราลองมาแล้วเนาะไม่ใช่ว่าเราไม่ลองเนาะ
ใช่ครับ
ลองหมดเป็นแสนๆเหมือนกันเนาะครับผมเงินแสนไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะผู้ชมครับกว่าจะหาได้เนาะ
ครับ ครับ
แล้ววัวของเราก็โอ้โหผมว่านะเป็น
แต่เป็นราคามันก็ได้ที่สองหมื่น
ตัวนี้แหละครับอืม
ทั้งว่าแดนเลย
ครับผม
ไหนสองหมื่น
แสดงว่าวัวไทยบ้านก็มีราคาเหมือนกันเนาะ
นี่อยู่แดง
ครับผม
ตัวนี้ว่ามีราคานะ
แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถูกต้องไหมครับให้กินแค่หญ้ากับฟางเนาะ
ว่า <laughs> ใช่ครับ
อ๋อ แต่มันก็กินดีเลยนะผมว่านะ
เบิร์ดดิน
อ่ามันไม่มีใครคุยกันเลยเนาะ
<laughs> แป้น บัว
<laughs> มันกินอย่างเดียวเลยผู้ชมครับมันไม่มีใครคุยกันเลยมันกินอย่างเดียวเลยเนาะ
แป้น กินเบิร์ดเลยสิ
เนี่ยแหละครับไม่ต้องใส่กากน้ำตาลด้วย
บัวธรรมชาติ
ไม่ต้อง ไม่ต้องโรยอะไรด้วย ไม่ต้องมีส่วนผสมด้วย
บัว
หญ้าฟาง
เพียวๆนี่แหละ
อืมรู้เรื่องเลยเนาะ
เดี๋ยวก็เบิร์ด
แล้วตอนเช้าให้วัวกินอะไรครับปกติหลักๆเลย
ฟาง
ให้กินฟาง สายสาย
ตอนเย็นอืมก็พวกหญ้า
หญ้าแค่นั้นจริงๆครับผม
ฝาก เลี้ยง
ตั้งใจเลี้ยงเอาขี้ฝุ่น
ก็
ทำไมถึงว่างั้นครับ
ใส่หน้าใส่ยังหน้ามันบ่เสียเด้อ
อืม
ถ้ากองขี้ฝุ่นได้มันเขียวกลุ่ม
นี่แหละครับ
เออ
ใช้ขี้วัว
ขี้วัวพวกนี้แหละ
ทำนาแล้วตอนนี้
ครับ
ลดได้เยอะไหมครับ
มันก็ลดปุ๋ยได้หลายเลยล่ะ
อืม
คือว่านทีเดียวที่นั่น
เนี่ยเหรอครับ
ว่านว่าหลายที่สามสอบสี่สอบหน้าเก่าไร
อ๋อแต่ว่าข้าวแถวนี้เขียวขจีเลยเนาะ
ครับ
ฝุ่นขี้วัวนะมีประโยชน์จริงๆเนาะ
ครับเกี่ยวใบสองเทียเหรอคุณ
ครับผม มันก็ยังสูงอยู่เนาะอ๋อ
เออ แต่แล้วก็ สู่ขี้ฝุ่นว่าได้แล้ว
ครับผมคิดว่าการที่เราเลี้ยงวัวแล้วได้ขี้ฝุ่นเนี่ยดีกว่าไปซื้อสารเคมีเขาไหมปุ๋ยเคมีไหม
ดีกว่า
ทำไมถึงว่างั้นครับ
แต่นี้ไม่ได้ซื้อได้สารเคมีมันก็ เพราะว่าสู่ตัวนี้ว่าได้ สารเคมีแบบว่า พวกเขามาใส่มันก็คือว่าแล้วแต่คนมักนะนะอืมแล้วแต่คนมัก
ครับผม
ใส่ใส่ใส่สีฝุ่นได้บนก็ห่วงมันสิดีนะห่วงมันสีขาวจนพูน
อ๋ออย่างนั้นเลยครับผม
ถ้าเล่นสารเคมีอะไรมันก็ไม่ค่อยนะ
เปลืองด้วยเนาะ คือ ถ้าเป็นปุ๋ยก็กระสอบละพัน
ครับ
ถ้าขี้วัวล่ะครับ
ถึงว่าไม่ได้เสีย
บริซื้อเนาะถ้าซื้อก็สามกระสอบร้อยเนาะผมว่าเนาะ
<laughs> ก็ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเกษตรกรนี่ไม่มองที่ราคาวัวเป็นหลักนี่มองที่ประโยชน์ของมันนี่ผมว่าอยู่ได้สบายเลยเนาะ
ครับ
ถูกต้องไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อืม ฉะนั้นก็ฝากให้คนที่เลี้ยงวัวนะครับอย่าไปท้อเนาะ
อืมครับ
ตอนที่คุณลุงเลี้ยงตอนที่มันตายหรือว่าขาดทุนนี่ท้อไหมครับ
ถ่อที่เนาะซื้อมา <laughs> มันน้อยๆก็ถ่อที่
ครับผม
ตัวราคาหาหมื่นเนาะว่าตายถึงนี่คือ
ครับผม
ส่วนมันเป็นโรคนั่นละ
อืมแล้วทำยังไงถึงมีกำลังใจเลี้ยงได้ทุกถึงทุกวันนี้ครับ
ส่วน มันก็สู่ไปในชีวิตเนาะ
ครับผม
เพราะว่าพ่อได้ ฝุ่นแต่ยังใส่หน้าไปก็คือ
จริงๆเลยใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
คือต้อง
เวลาเขาจำเป็นยังขายสินะ
อืม
ขายเงินขายทองเขาจะขายว่าถ้าได้ก็ถึงว่ายังขายง่ายนะ
ครับผม
มันมีราคาก็ได้สองเงินสองตัวกัน
แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสอะไรเนาะเหมือนที่คุณลุงบอกเนาะว่า
ครับ ครับ
เลี้ยงวัวไทยบ้านนี่ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเลย
ใช่ครับ
เพราะมันไม่มีอะไรให้ซีเรียสถูกต้องไหม
<laughs> ครับ กินดอกฟางกับหญ้าแค่นี้แหละ
อืมไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันจะสวยหรือไม่สวย
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมครับ ถ้ามันผอมแล้วราคาจะตกไม่ต้องไปซีเรียสเนาะ
ครับ
อืมเพราะเราไม่ได้ลงทุนอะไรเนาะ
นี่มันมันจอยซื้อได้ขังของ พุ่นเกี่ยวเขาแล้วมันอ้วนมันจะตันตุลูจะลีนอยู่ <laughs> มันขังคอไปหลายเดือนเนาะแต่เดือนหก
<coughs> นี่แหละครับอ๋ อ ครับผม
แต่เดือนหกจักเดือนนะที่ได้ออกก็แปดเก้าเดือน
อื ม แต่แต่ว่าตอนนี้มันก็ผมว่า
งอนว่าได้ย่างนะบอกง่าย
ครับผมมัน อ๋ออย่างนั้นเลยครับ
งอนว่าได้เดินออกจากคอกนี่แหละ
ถ้าวัวได้เดินจะอ้วนเหรอ
อ้วนกินอิ่มแสดงก็อ้วนบ่อิ่มแสดงก็อ้วน นี่
ไม่อิ่มเท่าไหร่ก็อ้วน
นี่ มันกินอิ่มแสดงก็ขังใจในคอมันบ่ได้ย่างก็ลงโตนั่นสินะ
อ๋อ ม
บ่บ่ตัน
ครับผม
บ่ได้ย่างไปขายงัวบ่ได้ย่าง
อืม อันนี้เราเราก็รู้ปัญหาเนาะ
ครับ
ครับผม แสดงว่าต่อให้กินอิ่มเท่าไหร่
ก็บ่อ้วน
ถ้าไม่ได้เดินก็ไม่อ้วน
ใช่
ถ้ากินอิ่มนิดหน่อย แต่ได้เดินอ้วนร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ๋อ อันนี้ไปดูที่ไหนมาครับ หรือว่าสังเกตเอง
ตั้งแต่ก็เคยเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยพ่อแม่ก็พาเลี้ยงมา
ครับผม ของคุณลุงนี่ก็ไว้แค่พอแรงไหว
ใช่
หกตัวเจ็ดตัวเนาะ ครับผม ถ้าเยอะกว่านี้เป็นไงครับ
มันก็ <laughs> ไม่ไหว
ไม่ไหว อืม ผมก็เจอกับตัวเหมือนกันครับวัวที่บ้านก็เกือบสี่สิบห้าสิบตัวโอ้ยสงสารพ่อแม่มากเลย
เออ ใช่
วางแผนกันแล้วนะครับ เมื่อเย็นคุยกันแล้วว่า ปีหน้านี่ต้องขายทิ้งบ้างแล้วเอาไว้ห้าหกตัวก็พอ
เออ งัวมันบ่มีละงัวบ่มีราคาส่วนเขาบ่ปล่อย
อืมคือ
มันมีราคาหรือว่าเขาปล่อย
ครับผม
เขาบ่ไว้หลายหรอก
คือตอนนี้มันขายไม่ได้
ใช่
ก็เลยต้อง ก็แม่ก็เลยบอก
แต่งัวงัวพวกนี้ขายได้อยู่นี่
มันไม่ซีเรียสอะไรเนาะ
เออ
เออใช่ใช่
แต่ว่า ขายเท่าไหร่เขามาเบิ่งซุมื้อว่าได้นี่
นี่แหละครับเขาพร้อมที่จะซื้อเลย
เออ เออเขาจ่องอยู่แล้วพ่อค้าเขาซื้อว่าแพงตัวละสามสี่หมื่นตัวเสือมันสิให้อยู่สามหมื่นบ่ขาย
เนี่ยฮะ
อืม
อ๋อ
ของอย่าได้สี่หมื่นเหรอ
ครับผม
มันว่างัวบ่มีราคาส่วนงัวมันลงมันว่า
ครับผม
มันก็ว่าจังซั่น
อืมคือตอนนี้วัวไม่มีราคา
เลี้ยงอ้วน
แต่วัวไทยบ้านมีราคา
ใช่
อยู่ได้ ถูกถูกต้องไหมครับอืม
พออยู่ได้ ใช่ใช่
โอ้ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงวัวไทยบ้านตั้งนานนี้น่าจะสบายใจแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องมามีความรู้สึกผิดหวังเนาะ ครับผม อันนี้คือข้าวของคุณลุงเนาะ
ครับ
ใช้อะไรครับตัวนี้
ขี้วัวครับ
ขี้วัวจริงๆ
<laughs> ครับ
อืม
สูงขี่วัวตัดสองครั้งแล้วนี่ครับ
ครับผม
ปุ๋ยขี้มีว่าค่อยได้ใส่ดอกจะได้มันสูง
ครับผม แสดงว่าปุ๋ยขี้วัวนี่ มีประโยชน์มากๆเลย
ครับ
มันเขียวขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่ที่นี่
อืม
จะที่ทองสิว่าถ่วมหัว
โอ้โห
<laughs> กระดาษซ้ำนี่ได้เขาต้องกลมอยู่
ครับผม อันนี้คือประโยชน์จาก
ครับ
การเลี้ยงวัวเลย
ครับ
แสดงว่าถ้าเกิดว่าขี้วัวเต็ม คุณลุงก็จะขูดไปใส่เลย
ครับ
อ๋อ สุดท้ายนะครับ อยากให้ฝากข้อคิดดีๆ ถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวต้องทำไงบ้างครับ
ใจรัก
ครับผม
ครับ ก็รักก็เลี้ยงไปอย่างนั้นแหล้วครับ
อืม
ธรรมชาติเพราะพอได้ขี่ใส่หน้า
พอได้ขี้ใส่นาโอ้ความหมายดีๆอืม
<laughs> ครับขี่ฝุ่น เลี้ยงพ่อได้ขี่ใส่หน้าแล้วขี่ฝุ่น
ครับผม
ฝุ่นมันขี่ฝุ่นขี่ยังไงนะ
ครับผม ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชม เจอกันคอกหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ